สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับผมมารีวิว L40 นะครับผม 18 SP หรือตัวธรรมดานะครับเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็จัดเป็นโครงซิ่งสเต็ป2นะครับผมสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับผมไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเจอปัญหาความร้อนนะครับเครื่องรุ่นใหม่นะครับระบบโรงงานเขาออกแบบเครื่องมาดีแล้วนะครับผมรองรับเทอร์โบได้นะครับผมอัดเต็มที่ได้เลยครับผมที่เหลือก็ ลูกค้าเลือกแค่ว่าชอบเสียงแบบไหนแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนรถรุ่นเก่านะครับผมวันนี้ติดตั้งที่อำเภอซับใหญ่นะครับชัยภูมินะครับผมก็ลูกค้าจองคิวไว้นานสักพักแล้วนะครับก็คันนี้ก็จะเป็นโครงซิ่งสเต็ป2นะครับผมทุกอย่างตรงรุ่นไม่มีดัดแปลงนะครับผมก็จะมีทำสปริงให้นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมด้วยค้ำนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นค้ำหนานะครับ 1.5 แล้วก็ให้ช่างมาเชื่อมหน้างานแบบนี้นะครับผม เขาเรียกว่างานเชื่อมนะครับไม่ใช่งานหัวจอยเพราะว่าลูกค้าเคยใช้แบบหัวจอยอยู่มันอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าจุดยึดมันเยอะนะครับผม รีวิวช่างก็เคยบอกไปอยู่แล้วนะครับว่าหัวจอยมันดีนะครับแต่แค่ว่า มันสั่นนะครับผมแต่ถ้าสำหรับงานส่งนะครับของช่างช่างก็มั่นใจว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับเหมือนที่คลิปช่างบอกนั่นแหละทุกอย่างช่างจะไม่มีหัวจอยนะครับผมแบบ ปั๊มนะครับก็ขันน็อตใส่ได้เลยนะครับผม นี่ครับผมมาถึงนี้เราก็เจาะนะครับฉากแบบนี้ครับก็คือคุณไม่ต้องกังวลหรอกว่ามันจะไม่สวยนะครับผมคือมันทำแบบนี้ก็คือมันใช้ครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลยนะครับผมมันก็ แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ช่างก็มาพูดตามหน้างานนะครับผมบางคนใส่หัวจ้อยมามันก็สั่นหลุดบ้างนะครับ ตามนี้นะครับถ้าเป็นค้ำทั่วไปของช่างบิ๊กนะครับเสาซ้ายขวา990นะครับไม่รวมขั้นกลางและขั้นกลางด้วยก็ 1,390 นะครับผม ก็วันนี้มาติดตั้งพร้อมด้วยหัวเกียร์นะครับผม หัวเกียร์นะครับตัวนี้เป็น Kevlar นะครับผม โอกาสหลุดลอกก็จะอยู่ได้นานกว่าพวกหัวไทเทนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูแลด้วยนะลูกค้าบางคนใช้ใส่ถุงมือขับนะครับบางคนแบบมือนะครับจับอยู่ตลอดมันก็บวกกับขี้ไคลมือเราแล้วก็ความ เค็มนะครับผมความเค็มแล้วก็สู่ เป็นการแบบ ทำให้เป็นเกลือนะครับผมเป็นเกลือแล้วก็สีไทเทมันลอกแต่ Kevlar ตัวนี้มันเป็นงานหุ้มนะครับมันไม่ใช่งานชุบงานไดเหมือนไทเทนะครับก็แล้วแต่คุณจะชอบนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนดูแลด้วยนะครับผมว่าจะดูแล แบบไหนนะครับผมส่วนตรงนี้เราใส่ได้ยังไงนะครับเราเชื่อมน็อตใส่แบบนี้นะครับผมลูกค้า มันใส่ได้ทุกจุดนะแล้วแต่เราจะใส่นะครับคือจะมีบูทให้แล้วเราก็เชื่อมนะครับใส่เลยเราเลือกเลยว่าเราใส่ตำแหน่งไหนนะครับผม นี่ครับเกียร์ PTO ก็ใส่ได้นะครับทุกอย่างเกียร์กลางเกียร์กลางนะครับใส่ได้หมดเลยครับก็เป็นไทเป็น Kevlar นะครับผม Kevlar โอกาส ผมมองว่าโอกาสที่มันจะอยู่นานกว่าไทเทก็มีเยอะนะครับเพราะมันเป็นงานหุ้มนะครับ คือเอาฟิล์มมาหุ้มกับสแตนเลสนะครับผมมันก็อยู่ได้นานกว่าแต่ถ้าเป็นงานไดเคยถามโรงงานเขาว่ามันต้องชุบนะครับกรรมวิธีในการทำมันก็เลย มีซับซ้อนแล้วก็ความคงทนกับบ้านเรานะครับ มันก็เลยทำให้หลุดนะครับผมหลุดบ้างแตกออกบ้างนะครับผม ก็จริงๆพวกหัวเกียร์พวกนี้เขาออกแบบมาใส่รถยนต์นะเขาไม่ได้ใส่รถไถหรอกเพราะมันอยู่ในเก๋งอยู่แล้วยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับผมแต่บ้านเราอะครับก็เลี้ยงอย่างว่านะครับ แล้วก็ งานแปลงนะครับงานแปลงมาใส่รถไถเพื่อความสวยงามนะครับผมเราก็ต้องยอมรับผลที่มันจะตามมานะครับผมดูแลให้ดีนะครับผมมาถึงก็ล้างนะครับเช็ดประจำผมว่าอยู่ได้นานแน่นอนนะครับเพราะว่ารถช่างเคยใช้แบบไทเทอยู่ก็อยู่ได้นานนะ ก็อย่าให้แค่ดินเกาะแล้วมาถึงร้านเราจะล้างแล้วก็เช็ดตลอดนะครับผมมันก็จะอยู่ได้นานนะครับผม ก็ประมาณนี้ลูกค้าไปใส่ได้หลายจุดเลยตอนนี้ใส่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 จุดแล้วนะครับผมยกเว้นเกียร์ตรงนั้นจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันดึงขึ้นดึงลงนะครับผมแต่ถ้าเป็น L50 มันคือดันหน้าดันหลังก็คือใส่ได้เลยนะครับผมก็เพิ่มความสวยงามครับผมเวลาจับก็จะได้กระชับมือนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมสวยงามนะครับผมแล้วก็เชื่อมแล้วก็เก็บสีให้นะครับผมก็โอเคนะครับผมดูดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ลอกออกได้เลยนะครับผม ก็คันนี้ มีอะไรอีกอะที่ต้องรีวิวน่าจะรีวิวไปหลายคันแล้วเนาะการใช้งานอะไรหลายๆอย่างก็ไปดูเอานะครับผม ดูเอาว่าเราชอบแบบไหนนะครับผมสำหรับรถรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่ลูกค้าเลือกแค่เสียงเลยถ้าถูกใจเสียงแบบไหนก็แบบนั้นจบเลยนะครับผมยกเว้นแต่รถปั่นนานะครับผมรถปั่นนาแบบปั่นใช้รอบ 2,500 3,000 นะครับผม รถแบบนี้จะใช้เทอร์โบอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็คุยรายละเอียดกันแต่ถ้าเป็นนาปีนาปังนะครับทั่วๆไปนะครับไม่ค่อยบุกบั่นมากก็สเปคนี้ก็จบนะครับผมเสียงดุดันด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ก็มากับทีมงานนะครับช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม วันนี้มา3คนนะครับผมก็งานก็ มาตั้งแต่เช้าแล้วครับงานก็จะออกได้ไวนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ไม่ซีเรียสเรื่องการติดตั้งเพราะว่าเวลาออกติดตั้งช่างก็อาจจะคิด 2,500 3,000 นะครับผม ใกล้ๆนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับของตัวเองนะครับผม มันก็ต้องยอมเสียตรงนี้นะครับผมบางคนช่างแพงจังก็เอาไปติดตั้งเองเพราะว่าทุกอย่างช่างมีชุดสำเร็จให้อยู่แล้วนะครับผมใครใส่สปริงอยู่แล้วจะง่ายเลยนะครับผมไปถึงก็ยกเทอร์โบใส่เลย วิธีการติดตั้งหรือการดูแลบำรุงรักษาตัวนี้ก็จะมีบอกนะครับผมนี่ครับก็เป็นงานสแตนเลสนะครับผม clean clean นะครับผมงาน clean clean นะฮะไม่ฉูดฉาดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเหลือเชื่อมวัดบูชนะครับผมวัดบูชอีกนิดหนึ่งเราติดตั้งเสร็จก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับคำก็เรียบร้อยนะครับ วัดบูชก็เรียบร้อยนะครับผมหัวเกียร์นะครับเก็บได้ทุกจุดนะครับยกเว้นจุดนี้นะครับที่ใส่ไม่ได้ นะครับ ก็สำหรับเรื่องวัดบูชจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันเสริมนะครับผมฟังก์ชันเสริมไว้ดูบูชนะครับผมหรือไว้ประดับให้สวยงามก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มวัดบูชก็สั่งได้นะครับ วัดบูชถ้าอยากยึดแบบให้มันมั่นคงต้องไปเชื่อมแบบนี้นะครับ ก็คือ ขาวัดบูชตัวนี้ช่างทำมาพิเศษนะครับ เป็นตัวหนานะครับผมมันจะดีนะครับ เพราะว่ารถไถบ้านเรามันกระแทกนะครับ มันไม่มีโช้คไม่มีแหนบเหมือนรถยนต์นะครับ ถ้าเอาขาวัดบูชรถยนต์มาใส่นะครับ ไม่นานมันก็จะหักไม่นานมันก็จะสั่นนะครับผมทำแบบนี้จบแน่นอนนะครับผมวัดบูชสำหรับคนที่อยาก ใส่วัดบูชนะครับผมบางคนไปดูตาม ลาซาด้าตามเน็ตมานะครับผมราคาถูกช่างบิ๊กทำไมขายแพงแพงเพราะว่าขาหนานะครับลาซาด้าไม่มีขาหนานะครับผมตามเน็ตมันไม่มีขาหนานะ ตัวนี้ก็คือออกแบบเราเห็นปัญหาแล้วว่าใช้ไปนานๆมันจะหักมันจะแตกมันจะสั่นนะครับผมก็ทำให้เป็นขาวัดบูชแบบหนาให้นะครับ คำนี้ก็เป็นแบบหนานะครับผมนี่ครับหัวเกียร์ครับใส่ได้ทุกจุดเลยนะครับผมลูกค้า โอเคนะครับผม ประมาณนี้ ก็คันนี้ก็กำลังติดตั้งหัวเกียร์อยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็กำลังเชื่อมให้อยู่นะครับผมเป็นรถ มีตักนะครับผมนี่ฮะก็เริ่มใส่นะครับได้ทุกจุดนะครับผมนี้แล้วเราก็จะเก็บสีให้นะครับผม นี่ได้เลยนะครับขับสีใช้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ทุกตำแหน่งเลยนะครับผมนี่ครับลูกค้าไปถึงนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีเกลียวเราเชื่อมเกลียวนะครับ ใส่นะครับ นี้ใส่ได้เลยนะครับ ทุกจุด ทุกจุดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมชิ้นงานเราตรงเขียวๆนั่นก็เป็นเหล็กหมดเลยนะครับผมเหล็กแล้วก็ชิ้นส่วนทุกอย่างลูกค้าถอดได้นะครับผม ที่ร้านเรานะครับ ทุกอย่างแยกได้เพราะว่าเวลาลูกค้าไปชนต้นไม้พังนะครับ ผมหักคือลูกค้าซื้ออะไรไปแยกใส่ได้นะครับ ทุกอย่างถอดแยกได้นี่คือ ที่ช่างบิ๊กออกแบบเผื่อไว้ให้นะครับ ไม่ได้ไปเชื่อมหน้าแปลนตายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฐานเทอร์โบเป็นเขาไอเสียออกนะครับ ทุกอย่างแยกชิ้นส่วนได้เลยนะครับผม เราคิดเผื่อลูกค้าวันหนึ่งนะครับ ไปชนต้นไม้หักลูกค้าอยากซื้ออะไหล่จุดนี้จุดนี้หรือสายน้ำมันแตกสายน้ำมันไหลกลับแตกนะครับผมลูกค้าสามารถซื้ออะไหล่ไปเปลี่ยนได้นะครับ ก็ดูแลลูกค้าของช่างบิ๊กตลอดนะครับผมนะถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกแจ้งมาได้นะครับสำหรับสเปคนี้ใส่รุ่นใหม่ก็ไม่ต้องกังวลปัญหาความร้อนเลยนะครับผมโอเคครับ ถ้ายังไงก็ฝากผลงานด้วยขอบคุณครับ